สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีในการแก้ TalkBack นะครับ รุ่น Infinix Smart แปด นะครับ หรือ Infinix เอ่อ ทั่วๆไปนะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ วิธีแก้นะครับ ให้เราใช้สองนิ้วนะครับ ให้เราใช้สองนิ้วเลื่อนนะครับ เวลาแตะนี่ให้เรา
Ner.
ให้เราแตะสองรอบนะครับ เนี่ย
Alexandexer X O S.
อันนี้มันเป็น
Kartanka.
มันติด TalkBack อยู่นะครับสำหรับคนที่ไปกดแล้วไป
Card A two Crank Chingen.
โดนอย่างเงี้ยครับ
Card A two Crank Conwifukya. Card A nine Card Chingandi Chi Chi three nine Taya Fadu.
เห็นไหม ครับ อันดับแรกให้ใช้สองนิ้วนะครับสองนิ้วเลื่อนได้นะครับ
A Z.
เห็นไหมครับ จากนั้นก็ ให้ไปแตะตั้งค่านะครับ
Full Dexer. Kurungmix. Kartanka.
แตะสองที
Kartanka.
พอไปแตะสองทีนะครับ
Karkat Kartsik. Zai Uniraker.
แล้วก็เลื่อนมาใช้สองนิ้วเลื่อนมา
Card.
เลื่อนดูนะครับ เลื่อนดูนะครับ
Karkat Kartsik.
แล้วก็จะมีฟังก์ชันพิเศษนี้นะครับ ให้เข้าไปนะครับ แตะทีหนึ่งปุ๊บแล้วก็แตะไปสองที
Fang Chan Fies. Fang Chan Fizes.
นะครับ
Nathankin. Hum. Mixi Uniraker.
จากนั้นก็ ให้ไปตรงนี้ครับ
Card A two Crank
การเข้าถึงนะครับ
Chingen.
แตะหนึ่งทีก่อนแล้วก็แตะสองทีนะครับ
Karkathon. Karkathon.
เห็นไหมครับ
Nathankin.
มันก็จะมีโชว์คำว่า
Hum. Mixi Uniraker. Card A two Crank
TalkBack นะครับแตะเข้าไปทีหนึ่งแล้วก็
Chingen.
แตะสองทีนะ
Talk back.
ครับ
Talk back.
อ่า
Nathankin. Hum. Mixi Uniraker.
เนี่ยครับ ให้ไปปิดตรงนี้ นะครับ
Card A two Crank Chingen.
แตะไปทีหนึ่ง
P. Switch.
แล้วก็แตะสองที
P.
แล้วก็มันจะบอกว่า
Transition underscore fold underscore screen.
ให้หยุดนะครับ แตะทีนึงแล้วก็แตะนะครับ
Hyatt. Pit Talkback Zayu.
อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ TalkBack ปิดไปเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็แต่วิธีใช้ใช้สองนิ้วนะครับ แต่ตอนนี้มันใช้ได้ปกติแล้ว อ่า จะทวนนะครับ ทวนอีกรอบนึงนะครับ ก็ ให้เข้าไปตั้งค่านะครับ ให้ไปตั้งค่าแล้วก็ให้เข้าไป ฟังก์ชันพิเศษนะครับนี่ปึ๊บจากนั้นก็ไปการเข้าถึงนะครับไปแล้วก็ไปคำว่า TalkBack นะครับ TalkBack เสร็จแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยถ้าไปเปิดอย่างนี้อันนี้ไปเปิดนะครับ เนี่ย เปิดมันก็จะติดนะครับ
P. Talkback. Card A two Crank
อ่าเนี่ยครับ
Chingen. Talkback.
อ่า แล้วก็ไปปิดติ๊กปุ๊บ
Nathankin. Hum. P. P.
นะครับ กดหยุดติ๊กสองทีนะครับ
Pit Talkback Zayu.
ใช้สองนิ้ว แตะทีนึงแล้วก็ double แตะนะครับ ก็จะเป็นการ ปิด TalkBack นะครับ ก็เป็น Infinix รุ่นทั่วๆไปจะคล้ายๆกันนะครับผม ก็ สามารถเอามาเทียบเคียงกันได้นะครับ ก็ไม่ต่างกันเพราะว่าที่ผมดูๆแล้ว ใครที่มี Infinix อย่างเงี้ย ถ้าแก้ไม่ได้ก็ดูไป ถ้าไม่ได้ก็ค่อยเลื่อนไปดูวิดีโอคลิปอื่นนะครับ ก็มีหลายหลายเพื่อนที่ทำช่องในการแก้อยู่นะครับผม ถ้าจะว่าดูคลิปนี้ไม่ไม่ไม่ผ่านนะครับ อืม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมในการแก้ TalkBack นะครับ อย่าลืมนะครับใช้สองนิ้วเดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งว่ามันมี ลองกดสองอันนี้ก่อน อันนี้ถ่ายรูป บางทีมันเข้า TalkBack เองนะครับ อ่าแสดงว่าไม่เข้า ลองเข้า TalkBack อันนี้ถ่ายรูป บางทีใช้ปุ่มนี้มันกดเข้า TalkBack เองนะครับเดี๋ยวผมจะดูว่ามันมีไหม อ่าไม่มีนะครับ มันเข้าไม่ได้จริงๆปึ๊บ หรือกดสองอันแช่ หนึ่งสองสามชึบ อ่าแสดงว่ามันเข้า TalkBack ในปุ่มไม่ได้ครับถ้าเข้า TalkBack ในปุ่มได้เนี่ยมันจะมันจะกดแล้วมันจะ มันจะกดแล้วมันจะแก้วิธีกดนี้ได้เลยนะครับผม อ่า นี้ถ่ายรูป อันนี้ไม่ได้ สามปุ่มปุ๊บพร้อมกันไม่ได้นะครับโอเคสรุปก็คือใช้วิธีเข้าไปตั้งค่านะครับ ใช้วิธีเข้าไปตั้งค่านะครับแล้วก็ไปแก้นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับขอบคุณที่สนับสนุนช่องนะครับสวัสดีครับ